โอ้โหหอมมากค่ะ อันนี้ตำปลาร้าแบบธรรมดาเลยนะเนี่ย ตำปลาร้าแบบธรรมดาเลย แล้วก็มากินเครื่องเคียงนะ สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ ช่อง รัชนีกินแซ่บค่ะนะคะ วันนี้ก็จะมากินตำถาดค่ะ ถาดจริงๆค่ะ ถาดใหญ่มาก ส้มตำไม่เท่าไหร่ค่ะ แต่เครื่องเคียงเยอะมาก หอยน้อยหอยน้อย หอยแครง หอยแครงเขาเรียกหอยขุยหรือหอยแครงเนี่ย อันนี้ตัวละ ไอตัวละเอาสั้นโลละ20 บาทโอ้โห อร่อย ไข่ข้าวอะไข่ข้าว ถ้าไข่ล้างรัง เอ้ย ถ้าไข่ตัวมันจะเป็นลูกเป็นตัวเลยเนาะ แล้วก็มีลูกชิ้นปลาค่ะ หมูอร่อยหรือบิลกี้ แคบหมู ผัดไม่คือขนมจีน ไม่รู้จะวางตรงไหนเนี่ยนะคะ ผักค่ะผัก ชะอม ชะอม เหม็นๆกันเลยค่ะ <laughs> เหม็นเหม็นจริง แต่อร่อยนะคะ เดี๋ยวแกะแคบหมูแป๊บนะคะ เดี๋ยวเราจะมากินกันเลยเดี๋ยวจ้า นี่จ้ะแคบหมู มาเด้อมาเด้อใครกลืนน้ำลายจกตัวก็รีบไปหามา รีบไปหาส้มตำมานั่งกินเป็นเพื่อนกันค่ะ ถ้าหิวก็มากินอะไรแบบอย่างนี้มันทำให้อร่อย ไม่ปล่อยให้จนแบบท้องหิวแหละ ถ้าไม่หิวมันไม่กิน จ้ะ เดี๋ยวเราไปถามลูกสาวก่อนกินหรือเปล่า เป็นอ๋อเนี่ยกินข้าวแล้ว น่าจะไม่กิน เดี๋ยวมานะคะเดี๋ยวไปถามลูกอ่ะ ต่อค่ะต่อ ลูกสาวไปเรียกลูกสาวเมื่อกี้นี้ หอย เราต้องน้ำมาก เหนื่อยแกะหอยกินเถอะ แบบผักคำโตๆกันเลย อร่อยนะ แต่กินเนี่ยโห ยอด <laughs> อร่อยแต่กินนี่สุดยอด ผมก็ตำถาดจริงๆอะเครื่องนี่เยอะมาก เอาโทรศัพท์อีก โอ้ยเนาะ อุปสรรค มาจ้ะ ห้ากว่าจะได้กินก็เอ้ยไปเรียกลูกของมาส่ง ครับหนู น้ำจิ้ม ของแม่อร่อยแต่มันอร่อยอ่ะ มันไม่ได้ออกมาเลย เนี่ย ตำแบบเนี้ย ปลาร้าอร่อยก็อร่อยนะ FC เนาะ เดี๋ยวจะขอพักก่อน พักคำใหญ่ๆกันเลย กินป่ะ กินแบบไม่ออกกล้องก็ได้ <laughs> หาตัวช่วย หมูผัก ของเค็มเยอะมาก หอยเกลือเท่าอะไรโอ้ยเห็นแล้วกี่ห่านแกะ ไข่ข้าว อะไร เจอแต่พริกไม่ใช่อะไรหรอกพริกสลัดน่ะ <laughs> เดี๋ยวพริกเข้าไปนี่แบบยุดเลยอ่ะ ชะอมชะอม มะเขือเทศสักหน่อยครับแก้เผ็ด เราจะกินยังไงต้องหอยหน่อย <laughs> น้อยจริงอ่ะ เจ็บมันตามเมื่อ หอยเกิดพี่น้อง ไข่ เป็นขูดมันไม่มี มันเสือของขูดนะ เอาสักแกเลยกระถินเอ้ยกระถิน ชะอม อร่อยแต่กินแรงไปนิด กินแรงไม่เท่าไรค่ะดีกว่าขมอย่าถ้าขมนี่ ไปไม่เป็นเลยแหละ กว่าจะกินอิ่ม FC อ่ะ แคบหมูจะทำใหม่ๆ จักใหม่บ่ใหม่เนาะ <laughs> ถือเข้ามา เอาอีกไปเหรอ มันกินแน่หมดทั้งเนี่ย มันกิน กินไม่ขึ้นตา ไปช่วยกันกินได้หมด อ่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตจบก่อนนะคะ ลงก่อนเนาะ หมดแล้วค่ะ โอ้ย กว่าจะได้กินหมดแกเอ้ย ของมาส่งนู่นนี่นั่น อร่อยอ่ะ บ๊ายบาย